สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนลง Linux กันนะครับ ขั้นตอนง่ายๆไม่ยากเลยครับ ดูคลิปนี้ลงติดตั้งเป็นแน่นอนครับ อ่า ขั้นตอนแรกก็ เลือกไปอันแรกนะครับ แล้วก็กด Enter ไปแล้ว แล้วก็รอสักครู่นะครับ
อ่า ขึ้นขั้นตอนแบบนี้ ต่อไปขั้นตอนตอนนี้ ต่อไปเราก็ไปดาวน์โหลดตัวนี้ครับ install ตัวนี้ครับ กดเป็นภาษาอังกฤษครับ สองอันเลย อ่า กดต่อไปเลยครับ ถัดไปครับ ดาวน์โหลด now รอสักครู่นะครับ เราก็เลือกเป็นประเทศไทยนะ แบงคอกที่เราอยู่นะครับ อ่า ตั้งชื่อเรานะครับ อ่า ต่อไปก็ password เราครับ เอาตั้งง่ายๆครับ หนึ่งสองสามสี่ กดอันนี้ไปเลยครับ ก็รอนะครับ ขั้นตอนนี้ ถึงขั้นตอนนี้เราก็กด restart นะครับ เพื่อไปครับ เรา restart เสร็จ รอสักครู่นะครับ เรา restart แล้วก็กด enter ไป มันก็จะขึ้นแบบนี้ครับ อ่า เสร็จแล้วมันจะขึ้นขั้นตอนนี้นะครับ เราก็กดไปเลยครับ ใส่รหัสไปครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ที่เราตั้งเอาไว้นะครับ อ่า ขั้นตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ กับการเปิด เอ่อ ติดตั้ง Linux นะครับ แล้วก็ล็อกอินผ่าน Google แล้วก็ของ Linux ได้เลยครับ ผมจะไม่ติดตั้งครับ ผมจะข้ามไปครับ อ่า เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ขอจบการสอนติดตั้งเป็นเพียงเท่านี้ ขอบคุณมากครับ